สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับรายการ Armer TH นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพามาดู PVP กันสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ คือผมชนะหลายรอบมากจนแบบว่าผมตกใจฮะ ไม่เคยชนะเยอะขนาดนี้นะ ก็ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งมีคนมาแพ้ผมนะฮะ ก็เหมือนผมมาประจานไงไม่รู้อะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ขอลงสักหน่อยละกัน โอเค ไปที่ PVP กันฮะ นี่เลยนะ คืออันนี้เมื่อ3 นาทีก่อน เป็นคนไต้หวันนะฮะ แล้วก็ด้านล่างคือแบบ นี่คือมีคนหนึ่งนะ คน นี้ คนญี่ปุ่นนะฮะ ใส่เกียร์ผิด คือสังเกตเบลนะฮะ ดูเกียร์ของเบลสิฮะ อยากจะให้ดู damage นะฮะ damage 21 ล้านนะฮะ เคยไหมฮะ เคยเจอเบล damage สูงขนาดนี้ไหมฮะ สูงแต่ว่าบางนะฮะ คือใส่เกียร์ผิดนั่นเอง คือแบบ 21 ล้านน่ะ คือเคยเจอสูงสุดแค่ 10 ล้านนะ อันนี้มา 21 ล้านคือตกใจมาก นี่ 9 ล้าน โอ้โห ไทกะ 3 ล้าน เมดิโอดัสก็ใส่ผิดนะ 5 ล้านเนี่ย ผิดหมดเลยนะ บอกเลย ผิดทุกตัวเลย แต่เบลเนี่ย 21 ล้าน คือแบบ คือจะภูมิใจเนาะ แล้ว P29 อันนี้คืออะไร คือ น่าจะเปิดได้2ตัวหรือเปล่า แล้วก็เอามายัดกบ โอเค เดี๋ยวมาดูคนล่าสุดนะ คือผมยังไม่ได้กดเล่นซ้ำ คนไต้หวันนั่นเอง U92 นะฮะ ผมยังไม่ได้กดเล่นซ้ำ มาดูสักหน่อยว่าเขาแพ้อะไร เนี่ยสังเกตนะฮะ ว่าจะมีเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำ อยู่ข้างหลังนะ ก็คือเป็นตัวไฮไลท์ของผมเลย ทีมผมคือตัวไฮไลท์เลยเนี่ย ทำใบนะ 15 วิ ไม่ต้องใช้ skill หรอกตายก่อน <laughs> ริวนะจัดการเลย ริว ลูเทียส เบลนะ ตัว damage แรง อ่ะ เบลของผมคือไม่เน้นใช้ skill นะ เบลทีมผมคือเน้นใช้แบบ เน้นตีอย่างเดียวนะ มันก็เลย จะไม่ค่อยออก skill ออกแต่ skill 1 skill 2ไม่ค่อยออก รู้สึกจะแพ้เพราะอะไร เอ็ดเวิร์ดเราหายไปแล้ว สงสัยน่าจะเป็นเพราะริวนะ เฮ้ย ริวหรือเปล่า เออ ริวใช่ ทีมเขาธาตุน้ำเยอะไง มีตั้ง ชินจัง อะไร ดาวินชี แล้วก็โคนี่นักเรียนนะ แล้วก็ ทีม B มีอะไร ทีม A เขามีอะไร ไม่รู้ ช่างมัน ก็หลักๆรู้สึกจะมาจาก ริวนะฮะ เบลหายไปแล้ว <laughs> โดนชินจังเล่นงาน นี่ไงธาตุน้ำเขาเยอะจริงๆด้วย ธาตุน้ำทีมผมก็เยอะนะ แต่ว่าผมใส่เกียร์แบบค่อนข้าง ที่จะเป๊ะ แล้วก็ผมเปลี่ยนเกียร์ให้บอสจระเข้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมใส่เกียร์ให้บอสจระเข้ยังไง ใส่ให้แบบเน้น damage อัดแรงๆไปเลย คือมันต้องมีอะฮะ ดูดิ <laughs> คือตอนแรกใส่เป็น ไม้อันนั้นอะไม้ของเซรี่อะไม้คาถาเซรี่หรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ยตอนแรกใส่เป็นชิ้นนี้ นี่คาถาเวทของราชินีเซรี่นะฮะ ตอนแรกใส่เป็นชิ้นนี้ แต่ มันมีแม่นยำทักษะด้วย มีพลังชีวิตด้วย ก็ตอนนั้นอยู่ที่54 ล้านนะ ตอนนี้ก็ลดลงมา36 ล้าน ก็ ถึกน้อยลงนิดนึง แต่ว่า damage แรงขึ้นเยอะมาก ตอนแรก damage อยู่ที่ 1,100,000 นะฮะ แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น2 ล้านก็ ถูกใจฮะ ก็ มี skill นี้นะ สร้างความเสียหาย 4,000% ธาตุน้ำร้องแน่นอนบอกเลย โดยเฉพาะตัวยืนเนี่ย มันต้องเข้าบ้างแหละ แล้วคือบอสจระเข้ความแม่นยำทักษะอยู่ที่ 30% ด้วยไง คือแบบมันเยอะอยู่แล้วอะ ก็เลยใส่อันนี้ไปเลย มันแรงดี ก็เดี๋ยวลองไปตี PVP สัก 2-3 รอบแล้วกันเนาะ ก่อนจะจากคลิปนี้ไปนะ ก็พอดีว่าเรามาอัดสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่า เรานั้นไม่ได้ลงคลิปนานมากนะฮะ กี่วันวะ 4-5 วันมั้ง จะ1 สัปดาห์แล้ว โอเค รีหาทีมครับ เพราะฉะนั้นก็ ไปเลย โอเค มาลองเจอกับทีมนี้นะ ก็เป็นทีมที่น่ากลัวมากกันเลยทีเดียวนะ ก็ ไม่คิดนะว่าจะอยากสู้กับทีมนี้ แต่ว่ามันก็ต้องสู้อะฮะ เพราะว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้ว มีตัวบินนะฮะ ก็เอาพีจีนไปเนาะ พีจีนยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยอะ จะเอาเกียร์ชิ้นนั้นมาใส่ซะหน่อย พลังโจมตีตั้ง 380 เท่าไหร่นี่แหละ 83 หรือเปล่า น่าจะสูงสุดมั้ง <laughs> มั้ง โอ้แพ้แน่เลย เตรียมขีปนาวุธรอฮะ ปึ๊บ เหมือนจะไม่แพ้ หรือเปล่า เราอย่าเพิ่งหวังผลนะ อย่าเพิ่งหวังผลไปไกล เพราะฉะนั้นเราต้อง สู้ไปก่อน สู้ไปก่อน คือตัวอมตะทีมเราอ่ะ มันค่อนข้างที่จะมีน้อยมาก ผีจีนจัดการ เรียบร้อย ดาวินชีก๊อปมาเร็วเร็ว ก๊อปมาช่วยทีมหน่อย เราจะไม่ใช้ไอเทมนะ รู้สึกว่าน่าจะชนะได้ โอเค ได้แหละ <laughs> ยิงขีปนาวุธไปเลย นี่ เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะ เดี๋ยวไม่รู้ผมอาจจะเร่งเสียงให้ ไม่รู้จะดังได้สักแค่ไหน พอดีว่า ตอนนี้คือเพิ่งตื่นนะ <laughs> เพิ่งตื่นบอกตรงๆเลยว่าเพิ่งตื่น คือแบบเสียงมันแบบออกแนวแบบเสียงใหญ่มาก ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งนะฮะ โอเค ทีมแรกก็ชนะไปนะฮะ ไปทีมที่2ฮะ โอเค รู้สึกเน็ตช้าๆนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปกันที่ทีมต่อไปนะฮะ ไป โอเคครับ มาเจอกับทีมของคุณฟิลนะฮะ ก็ มีตัวบินอีกแล้ว ก็เป็นทีมที่ กลัวอยู่แค่ <laughs> ตัวเดียวอะเอาจริงๆ คือ เอลิสนะฮะ ก็เพราะมันเป็นแบบตัวทำกระเด็นอะผมไม่ชอบตัวทำแบบกระเด็นไกลๆอะฮะ อ่ะ มีตัวบินนะ ไป จะสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเอลิสนี่เป็นตัวป่วนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เฮ้ยเขามีคาริสด้วยปะใช่ไหม ไม่ไรเดี๋ยวให้ดาวินชีก๊อปมา <laughs> ก๊อปเอลิสเข้ามาแล้ว จัดการเอลิส เอาไม่กระเด็นอีก โอ้เบาไฟโดน เฮ้ย ผมว่าต้องเตรียมขีปนาวุธเอาไว้ เตรียมเอาไว้ก่อนดีที่สุดนะอ่ะ ใครที่แบบ กังวลอะไรแบบผมนี่แนะนำให้เตรียมเอาไว้ก่อนนะ โอเคพอใช้ <laughs> ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ทันไหม ทันเอ้ยเฮ้ย ถ้าทันนี่คือแบบ คือธาตุไฟเขาเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องปล่อยลูเดียสออกมา ผีจีน ผีจีน เฮ้ย ผีจีน <laughs> โอเค คือธาตุไฟเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ เวลาเราสู้ให้ดูที่ทีมเขาด้วยนะว่า ทีมเขามีตัวอะไรเยอะเป็นพิเศษนะฮะ ทีมเราคือจะไม่มี อ่ะ เราปล่อยไปเลยแล้วกัน ขีปนาวุธนะฮะ ปล่อยไปปุ๊บมันมาตะปั๊บเลยอะไรวะเนี่ย โอเค ผีจีนเราเอาอยู่นะฮะ เวลาเขาพัดนะ แนะนำให้ ปล่อยตัวอมตะไปฮะ เพราะว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เผื่อว่าเขายิง ขีปนาวุธแบบ ขีปนาวุธเฟรรี่มาอย่างเงี้ย เราจะได้ ให้ตัวอมตะทำหน้าที่ของเขาไปนะฮะ ผมไม่ค่อยอยากเน้นดาวินชีเท่าไหร่นะเอาจริงๆมันทำให้เครื่องกระตุก ผมไม่ค่อยอยากทำ <laughs> ไม่ค่อยอยากเน้น เอาไว้แค่ 2-3 ตัวก็พอแล้วฮะ ดาวินชี ไม่ต้องแบบมาเป็น10นะ เป็น10นี่คือใครเครื่องไม่ดีนี่คือหลุดไปเลยนะ โอเค มากันนี่อีกทีมหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวรีหาทีมต่อไปฮะ ไปเลย โอเคครับมาเจอกับคนนี้นะคุณจิรกิจหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า <laughs> เอาเป็นว่า มันก็มีเอลิสอีกแล้วนะฮะซึ่ง ในทีมนี้ผมกลัวอยู่2ตัวคือเอลิสกับบราวเทพจันทาซึโคโยมินะฮะก็เป็นตัวที่ คือทีมผมอมตะน้อยไงก็เลยกลัว มาลองกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวบินปะ มีตัวบินไหม ไม่มีตัวบินฮะจัดไปฮะทีมธาตุน้ำเราลุยเลยฮะ นี่ฮะเอาไอลงสนามนะฮะ ไอนี่ทำหน้าที่ช่วยดาวินชีนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ โอเค ไอจัดไปไอบัฟเลยดาวินชีครับ <laughs> นี่แหละฮะคือความแบบข้อดีฮะคือผมเอาไอมาเล่นนะคือเอาไอกลับมาเล่นนั่นเองนะ ทำให้แบบมันสามารถที่จะ ช่วยดาวินชีก๊อปปี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นฮะ ดาวินชีก๊อปอยู่ที่ 10% นะฮะแล้วไอ buff เพิ่มขึ้นไป 40% นะ ก็ ความแม่นยำทักษะประมาณ 50% นะฮะ <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะเกินเลยทีเดียวเอ้ยอีกนิดเดียวเราจะขึ้นแล้ว อีกนิดเดียวเราจะขึ้นเพชร2นะฮะ เอาเป็นว่าเราตีเลยแล้วกันนะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายอารีทีมฮะไป โอเคครับมาเจอกับทีมนี้นะทีมนี้เป็นทีมที่มีเมริโอดัสนั่นเองนะฮะซึ่ง ผมเกลียดเมริโอดัสมากบอกตรงมันทำ stun ได้ทุกธาตุแล้วแบบ เบื่อมันมากเราจะใช้ตัวบินไปตีนั่นเองนะฮะซึ่งตัวบินเรานั้นตีค่อนข้างแรงนะฮะ อ่ะทีม3นะฮะ อย่างน้อยเมริโอดัสมันก็ต้องแบบยังไม่รีบฆ่าแหละอย่าเพิ่งฆ่าเยอะได้พอแค่นี้แหละ ถ้าฆ่าแบบเยอะๆนี่คือแบบผมอย่าง ตัวบินโน่อย่าใช้อันนี้บ่อย อย่าใช้ skill บ่อยมันอันตรายโอ้โห ไม่ทันไรรีบเนียบต่อยตัวบินสิวะ <laughs> นี่ผมคิดถูกหรือเปล่าที่มาสู้กับทีมนี้เนี่ย อันตรายมากเลยเอาจริง ดูดิโอ้โห เทพแอริส ไม่ทันละพัดละ โอ้โหติดต้นไม้กิ่ง ตายโอเค ยิงฮะเรียบร้อย พับเขากดไม่ทันแล้วจริงไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ เฮ้ยหรือว่าทัน ยืนไว้ลูกยืนไว้ ตัวบินตัวบินอ่ะปล่อยตัวบิน ปล่อยตัวบินไม่ทัน ทันสิทันไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วฮะ เอาจริงไม่ทันละ เราจะขึ้นเพชรไม่ได้จริงๆเพชร2ขึ้นไม่ได้อะคือเราเคยขึ้นได้นะแต่ไอ้รอบนี้คือขึ้นไม่ได้อะ โอเคฮะก็ ประมาณนี้นะเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเราก็ขึ้นเพชร2ไม่ได้นะก็ ในเร็วๆนี้นะฮะเมื่อวันที่แล้วนะมี Line Ranger ทาง Line Ranger ได้อัปเดต การอันนี้มานะ เขาจะอัปเดต หอคอยอนันต์นั่นเองนะฮะหรือหอคอยไร้ขีดจำกัดนั่นเองนะก็ อัปเดตเข้ามาก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะก็ประมาณนี้เลยนะก็ รอคอยกันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ